ฮ่าฉันโชคดีจังที่ได้ของลดราคาแต่จะเหลือเงินพอซื้อของเข้าบ้านไหมนะ อืมพอมั้งเออ โอ้ไม่นะ ต้องเก็บให้หมดทุกบาททุกสตางค์เลย อาฮ่า
ใช่เพลงนี้ใช่เลย
ว้า
เออ
อู้
ว้า
โอ้โอ้ย
โอ้โอ้
อยากโดนไล่ออกงั้นไงฮะ
ขอโทษจะมีคนอยู่บนถนนนะ
เฮ้ ยเดี๋ยวได้เห็นดีกัน
ฮะ
เฮ้ยรู้ไหมว่าฉันเป็นใครโห โอ้โห โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น โอ้
นี่สำหรับคุณครับ
โอ้ น่ารักจัง ขอบคุณนะ
ไว้เจอกันใหม่นะที่รัก
<laughs> ฉันโชคดีใช่ไหมล่ะ แทบรอไปเดทไม่ไหวแล้ว ฮ่า
โอ้โหเฮ้ยระวัง
ว้าโอ้
โอ้ย
ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออเออเออเอ้า
เขาคือคนที่ฉันเฝ้าฝันถึง
เออ <laughs> ขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ อืมนี่ให้คุณผมจะรอนะ
ฉันไปแน่
ขอโทษอีกทีนะผมต้องไปแล้วแหละ เออเออจึ๊บเออจึ๊บเออเออ
วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตเลยเดี๋ยวนะอาจจะไม่ใช่อยู่ไหนนะหือ ฮะ โอ้ไม่ จะเอามันลงมาได้ยังไงเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย ฮะ ลงมาลงมาสิ หืม ฮะ แหมแหมแหม เฮ้ยเฮ้เอ๊ะแทนแทนแทน
โอ้ อะไรกันน่ะ
เฮ้อ
อืมอืมอืม
น่าเบื่อจัง
อืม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 
ถ้าหาทางหนีได้ก็ดีนะสิ ฮ่า หืม ฮะฉันนี่ขี้ลืมจริงๆขอโทษนะ
ฮะ
ช่วยฉันหน่อย นั่งลง
ฮะไม่มีปัญหา
ฮ่าหวังว่าจะได้ผลนะ
ฮะ เอิ่มโอเค
ขออี้ขออี้ โคอีโอ้โหง่วง
ฉันมาสายมาก ที่นี่แน่เลย
อืมว่าแล้วเชียวว่าเธอต้องเบี้ยวฮะ
อุ๊ย
เออโอ้ไม่ต้องห่วงเข้ามาได้เลย
ฮ่า มาแล้ว
เออ เออ นี่ของคุณ
ว้าวนี่พิซซ่าหน้าโปรดเลยอ่า
เอาไม่นะ
เป็นอะไร
เออไม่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 มีอะไรโอ้
ฮะ
โอ้ดูนั่นสิเออ
ฮะ
เออเออคือว่าเออ
อืมไม่มีอะไรดีไปกว่าวันผ่อนคลายบนเรือแล้วล่ะ ฮะ
ว้าวเธอดูสวยมากเลยมานี่มา
โอ้ฮิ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 มาแล้ว อยากจะบอกอะไรฉันหรอ
อืมใช่แล้ว
โอ้เอาใจกันเกินไปแล้ว <laughs> ฮิฮิฮิ
มา มานวดให้หน่อยสิ
ฮะ เฮ้ย ไม่ยุติธรรมเลยเขาผ่อนคลายส่วนฉันต้องออกแรง
อืม เออฮ่า
ฮะ แหมเขาน่ารักจัง แต่ฉันติดอยู่นี่
อืม
ฮะ อ่าฮะ
ขอปี ขอปี ขอปี
คุณจะเอาตัวไหนครับ
อันนี้ก็ได้ขอบใจ
เอ๊ะเดี๋ยวสิ
เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
โอ้ขอปี ขอปี
เฮ้ สมบูรณ์แบบ
ขอปี ขอปี
เออ
ฉันรักคุณ
ฉันรักคุณมากกว่า ว่าแล้วเธอคงไม่มาหรอก
ในที่สุด ชีวิตของฉันช่างวุ่นวายจริงๆ
เออ
เออ
อืมคุณมาแล้ว
ฮะ
นี่ของคุณ
ว้าวสวยมากเลย ขอบคุณฉันชอบมากเลย
เออดื่มให้ความรักของเรา เออ ฮะเออ เราต้องจับคุณในข้อหาขโมยของในร้านเออเออไว้เจอกันนะเออ
อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น
คุณต้องคืนสร้อยนั่นมา
แต่นี่เออคงงั้น โอเค
แล้วอย่าลืมถุงสีเหลืองล่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันไหว เออ
อือ อือ โอ้โอ้ ว้าวผมมาแล้วคุณสวย
ถามจริงดิ
ว้าว ผู้ชายอะไรเนี่ย
เป็น เป็นผู้ชายของคุณก็ได้นะ
ไม่อยากเชื่อเลย
เออโอ้ยเออ
หือ <gasps> คุณนี่เอง
เออผมเออ ผมต้องไปแล้วแหละบ๊ายบาย
ให้ตายเถอะ ฮ่า
ให้ช่วยไหม
หือ
อืม
แน่นอนขอบคุณค่ะ
อืมมาเดินเล่นด้วยกันเถอะ
หืมโอ้ช่างเถอะ ฮ่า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 
อืม อืม อ๋อสวัสดี
ว้าโอ้ย โอ้ซุ่มซ่ามชะมัดแต่ช่างเถอะ
อย่าลืมโทรหาผมนะครับ
ฉันต้องใช้แผน อืม อ่ะฮ่ารู้แล้ว มาแล้วค่ะ
อือหืออรุณสวัสดิ์
เข้ามาเลยค่ะ
เออ
คุณเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรอืมอืม อืมอืม อืมโอ้โห
ฉันทำนี่มาให้คุณค่ะ
อืม เอ่อขอบคุณ
สูตรเด็ดของฉันคุณไม่ชอบหรอ
อ๋อ งบ งบงบ ชอบสิอร่อยมากเลย
โอ้เยี่ยมมากงำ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 
เออ ถามจริง เออ ไม่ไม่มีใครรู้หรอกมั้ง <laughs> เอาล่ะกลับมาเรื่องงานต่อเลย
รางวัลของฉันเคยอยู่ตรงนี้และตรงนี้ก็เคยมีลู่วิ่ง และตรงนี้ก็เคยมีทีวีอยู่
อืม
โจรย่องเบาขโมยของมีค่าไปหมดเลย
โอ้ เออไม่ต้องร้องนะอันนี้
โอ้แหมขอบคุณนะคะ อืมอืมอืม
อืมฮึม อืม อ่าได้แล้วเบาะแสแรก
ฮะเจออะไรหรอ
อืมเศษผ้างั้นเหรอ
โอ้โอ้
มันเป็นอะไรกันนะ อ่ากระโปรงนี่เอง
เขาฉลาดจัง
อืมโอ้ยโอ้ย
ไม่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  ฮู้ ทันพอดี
อืม อืม
ต้องทำให้คดีนี้ลึกลับมากขึ้น นี่แหละที่ต้องการฮ่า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  เยี่ยมดูสมจริงมาก และปิดท้ายด้วยนี่ ฮิฮิฮิเธอต้องเป็นของฉันฮะ
อืมเป็นคดีที่ยากจริงๆเลย
คุณนักสืบ คุณคิดว่านี่ดูน่าสงสัยไหมคะ
อย่าจับอะไรฉันนะ โอ้
ว้าว
โอ้
โอ้
เออ อืมอืมดูสิว่าเจออะไร
น่าทึ่งมาก คุณเป็นนักสืบที่เก่งจริงๆ
อืมอืมอืมและนี่ก็อีกอันนึง
แผนของฉันได้ผล
อืม
ฮิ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 
อืมแต่ทำไมประตูเปิดอยู่ล่ะ
โอ้ไม่รู้สิ ฉันไม่ได้เปิดนะ
อืม ฮะ เอ้ยอืม
หืม เอ่อนี่มัน
งอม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 
อี
อืมฮะ ลูกวิ่งของคุณเธออยู่ตรงนี้ ไปกันเร็ว
อุ๊ย เอิ่ม ช่วยด้วย
อืมฮึบอึบอึบอึบโอ้
หืมเขาอยู่ไหนน่ะ
โอ้ เออโอ้ยโอ้ย
โอ้ไม่ เดี๋ยว อย่า
เออโอ้ <laughs> ดูสิผมเจอของคุณแล้วโอ้ย
ชัยโย คุณเก่งกว่าเชอร์ล็อกโฮมซะอีกนะคะ ให้ฉันขอบคุณหน่อย
โอ้ย เออระวังโอ้ย <laughs>
โถ เขาจะเป็นอะไรไหมนะ เดี๋ยวก่อน เขาจะเป็นของฉัน ฮิฮิฮิ
อืม ฮะโอ้ไง
ดูสิว่าฉันเอาอะไรมาแทนแทนแทน
เออ
ของโปรดคุณเลย
เออขอบคุณนะงอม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  งอม
คุณชอบมัน
<laughs> ในที่สุดก็ปริ้นรูปออกมาจนได้ ทีนี้ก็รอเซอร์ไพรส์
เออ เขาทำหล่น เดี๋ยว เออ โอ้ โอ้ยหัวฉัน เจ็บจังเลย ฉันอยู่ที่ไหน ฉันเป็นใคร ฉันเป็นอะไร นี่สามีฉันเหรอ น่าจะหาได้ดีกว่านี้นะ บ้านเราเหรอ ไม่ ไม่ตรงกับในภาพนี่ นั่นไง อยู่ตรงนั้น ต้องรีบกลับบ้าน เดี๋ยวที่รักคิดถึงขึ้นมาจะทำไงล่ะ เออ เรามีชีวิตที่ดีนะเนี่ย เออ วันนี้ฉันยังไม่ได้กินอะไรแน่เลย เอาล่ะ ในห้องนี้มีอะไรบ้างนะ โอ้ยไม่ นี่ไม่ใช่ห้องครัว แล้วนี่ล่ะอากลัวแทบแย่ฟูโชคดีไปแฮะถึงเวลาอาหารแล้ว
มาแล้วจ้าที่รัก ยูฮู หืม ที่รักเฮ้ย
ว้ายทำอะไรน่ะ
ตึ๊ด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 เสียงอะไรน่ะ โอ้รู้สึกไม่ดีเลย
เอ้ยโอ้ยเธอเป็นใครน่ะ
ที่รักคุณโอเคไหม
แกตายแน่
ไปซะลิซ่ากลับมาแล้ว
แต่ ไม่นะ
เออ เออ เอออะไรเนี่ย
หากล้านักนะ
ทำไมคุณต้องเครียดขนาดนี้ด้วย
เออโอเคโอเคใจเย็นๆก่อน
เอาเอาช่วยฉันด้วย
โอ้โอ้โอ้ไม่นะกำแพงฉันเออเออคุณผู้หญิงทำยังไงดีเนี่ย
ฉันติดช่วยด้วย
เฮ้ยนายจะแก้ตัวอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
เออ
กล้าดียังไง
โอ
เอ้ย้
ย
โอ้ฉันทำได้ดีเลย
อะฉันอยู่ไหนทำไมฉันโอ้ไม่
เอ้ยเจ็บจัง ฮะที่นี่ที่ไหนเนี่ยแล้วนี่ฉันกับแฟนฉันเหรอ จะไปไหนน่ะ รอก่อน
พีโร่นี่เธอไปไหนเนี่ย
อย่าทิ้งผมไปที่รักว้าววันนี้คุณดูสวยจังเลย เออ
ไปให้พ้นนะไอ้โรคจิต
เดี๋ยวก่อนอย่าทิ้งผมไป